ช่วงนี้สถานการณ์โควิดไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะคะ การที่เราจะข้ามผ่านสถานการณ์อันโหดร้ายตรงนี้ไปได้นะคะกำลังใจสำคัญมากนะคะ วันนี้แต่ก็เลยอยากจะมาแชร์ 3 วิธีการให้กำลังใจเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆกันค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะ ภาษาญี่ปุ่นง่ายๆสำหรับวัยทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะถึงแม้เราจะอยู่ในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะ แต่ว่าด้วยความที่สถานการณ์โควิดทำให้เราไม่สามารถเล่นสงกรานต์ได้นะ จิตใจเราก็จะดูรู้สึกแบบ ท้อแท้อะไรแบบนี้นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับสถานการณ์แบบนี้ก็คือกำลังใจนะคะ คราวนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการให้กำลังใจซึ่งกันและกันเป็นเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆค่ะ เริ่มจากวิธีแรกนะคะเราจะพูดว่า ไดเจอบ ไดเจอบ คำว่า ไดเจอบ นะคะจะแปลว่าไม่เป็นไรนะคะ ซึ่งคำนี้นะคะเราสามารถใช้พูดเพื่อปลอบประโลมผู้อื่นได้ด้วยนะคะ กรณีที่เราเห็นเขารู้สึกว่าเขาเหมือนกับว่ามีความทุกข์หรืออะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถเข้าไปปลอบว่า ไดเจอบ ไดเจอบ แบบนี้ได้นะคะ หรือถ้าเราต้องการเพิ่มความสุภาพเราก็แค่เพิ่มเสียงเดสเข้าไปนะคะ ก็จะเป็น ไดเจอบเดส ไดเจอบเดส ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นวิธีง่ายๆที่ใช้ปลอบประโลมผู้อื่นหรือว่าให้กำลังใจผู้อื่นได้ด้วยค่ะ ไปที่วิธีการที่2นะคะ วิธีที่2เนี่ยจะมีความหมายว่าอย่าไปสนใจมันเลย อย่าไปแคร์อะไรมันเลยนะคะ หรือว่าอย่าไปคิดมากนั่นเองนะคะ เราจะพูดว่า きにしないで きにしないで ก็จะเป็นรูปสั้นๆของ きにしないでください ที่เป็นประโยคยาวนะ ซึ่งประโยคยาวเราไม่ต้องไปจำมันนะคะ มันจำยากแล้วมันก็พูดยากด้วย จำแค่ประโยคสั้นๆก็พอนะคะ ก็สามารถนำไปใช้ในความหมายเดียวกันนะคะ เอาใหม่นะคะ ประโยคนี้จะพูดว่า きにしないできにしないで อย่าไปสนใจมันเลย อย่าไปแคร์มันเลยนะคะ ปล่อยมันไปซะแบบนี้นะคะ เหมือน no สน no care อย่าไปแคร์มันเลยแบบนี้นะคะ ก็ใช้ในการปลอบประโลมเพื่อนได้ด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นเพื่อนอาจจะไปเจออะไรอย่างเช่น หัวหน้าดุมาอะไรแบบนี้นะ เราก็พูดบอกเขาว่า きにしないで きにしないで นะคะ เพื่อบอกว่าเอ้ยอย่าไปสนใจอย่าไปสนใจปล่อยมันไปอะไรแบบนี้นะคะ ก็เป็นคำพูดดีๆที่สามารถพูดเพื่อให้กำลังใจเพื่อนได้ด้วยค่ะ ไปต่อที่ประโยคที่3นะ ประโยคที่3เราจะพูดว่า げんきだして げんきだして นะคะ ไอ้เจ้า げんきだして นะคะ จะมีความหมายว่าเฮ้ยเข้มแข็งหน่อยนะคะ หรือว่าลุกขึ้นมามีพลังนะคะ ลุกขึ้นมาร่าเริงแจ่มใสหน่อยแบบนี้นะคะ สำหรับคำว่าเก้งกินะคะ มันจะแปลว่าแข็งแรง ร่าเริง สดใสนะคะ สุขภาพดีได้ด้วยเนาะ คราวนี้เก้งกิดาชิเตะก็คือเป็นการปลุกพลังนะคะ คือบอกเขาว่าเฮ้ยเข้มแข็งหน่อย ลุกขึ้นสู้สิอะไรแบบนี้นะคะ พอเราพูดว่าเก้งกิดาชิเตะนะคะ ก็จะมีความหมายเชิงปลุกเร้านะคะ ให้เขาเฮ้ยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอย่าไปมัวท้อแท้แบบนั้นสิร่าเริงแจ่มใสยิ้มสิเข้มแข็งสิแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้คำว่าเก้งกิดาชิเตะเก้งกิดาชิเตะได้นะคะ สรุปนะคะวันนี้เราเรียน 3 ประโยคที่ใช้ในการให้กำลังใจเพื่อนๆนะคะทบทวนอีกครั้งหนึ่งค่ะ ประโยคแรก 大丈夫大丈夫 หรือถ้าสุภาพขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น 大丈夫です大丈夫です ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะคะ แบบนี้นะคะ ประโยคที่ 2 きにしないできにしないで โอ้ยอย่าไปสนมันอย่าไปแคร์มันเลยปล่อยมันไปซะแบบนี้นะคะ กับประโยคที่ 3 元気出して元気出して ร่าเริงหน่อยสิร่าเริงหน่อยอย่าไปทุกข์กับมันแบบนั้นนะคะสำหรับ 3 ประโยคนี้ค่ะนำไปใช้ในการให้กำลังใจเพื่อนๆชาวญี่ปุ่นได้ด้วยค่ะสำหรับใครที่ชอบวิธีการเรียนภาษาญี่ปุ่นแบบง่ายๆนะคะสไตล์ภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ元気出して頑張っていきましょうบ๊ายบาย。